สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่แปดนะคะวิ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษนะคะหนึ่งหกหลุดไปนะคะพี่น้องตัววิ่งมาหนึ่งนะคะ ส่วนล่างหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดก็มานะคะหนึ่งแปดแปดหนึ่งทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะส่วนนอยปกติเจ็ดเก้านะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมานะคะ ส่วนสี่หกล่างก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าส่วนนอย วี ไอ พี หนึ่งสองก็หลุดนะคะถ้าเอาตัววิ่งนี้หนึ่งนี้มาหมดเลยนะคะพี่น้องเสียดายมากๆเลยนะคะ สองหกก็หลุดไปนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ วันที่ สิบแปด เดือน เจ็ด ปี หกสิบสี่ นะคะแนวทางฮานอย สูตร เม็ดเดียวนะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่ สองนะคะวันนี้ ส่วนวิ่ง เก้า ห้า หนึ่งนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะเรามารูดสองกันนะคะก็จะมี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะมีสอง สอง สอง ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า แล้วก็สอง หนึ่งนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะหรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้อง สำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า